Hi guys, welcome to Oh My Word อยากพูดอังกฤษคล่องต้องเปิดช่องครูพี่แอนค่ะสำหรับ episode นี้นะคะเราจะมาพูดถึงเทคนิคการท่องศัพท์ฉบับท่องครั้งเดียวแต่จำได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากถามว่าทุกคนมีปัญหานี้กันไหมคะ เวลาท่องศัพท์ไปได้สักพักเดียวเท่านั้นเอง สุดท้ายก็ลืมค่ะ นักเรียนเชื่อไหมคะว่าการท่องศัพท์ไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ต่างจากการตักน้ำใส่ตะกร้าที่มันมีรูนะคะ ตักเท่าไหร่เนี่ยเทเข้าไป มันก็รั่วออกมาอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเราไม่มีระบบการท่องจำที่ดี เราไม่เข้าใจว่าเทคนิคในการท่องจำศัพท์ที่มันเหมาะกับสมองของเรานั้นคืออะไร สาเหตุหลักที่เรามักจะลืมคำศัพท์ที่ท่องนะคะ เป็นเพราะว่าเราเนี่ยท่องเป็นคำเนาะคำศัพท์ภาษาอังกฤษตามด้วยคำแปลจริงไหมคะ นักเรียนไม่ค่อยท่องศัพท์จากการดูผ่านเรื่องราว หรือว่าดูผ่านภาพกันถูกต้องไหมคะ การท่องศัพท์จากคำแปลแบบที่นักเรียนทำอยู่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะกับสมองของเราเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะสมองของเราเนี่ยมักจะจำเรื่องราวหรือจำภาพหรือจำสถานการณ์ได้ดีกว่าการจำเป็นคำๆค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนักเรียนเคยสังเกตไหมว่า เอ๊ะทำไมเวลาเราดูหนังเนี่ยเรามักจะจำฉากได้เลยเนาะว่า เอ๊ะพระเอกทำอะไรนางเอกทำอะไรเขามี action อะไรบ้างในหนังเรื่องนี้ทำไมเราถึงจำภาพได้ดี เพราะว่าสมองของเราค่ะถูกออกแบบมาให้จำภาพหรือจำเรื่องราว ได้ดีกว่าการจำคำเป็นข้อมูลลอยๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้ครูพี่แอนมาพร้อมกับ ห้า เทคนิคนะคะที่จะช่วยให้ทุกคนจำคำศัพท์ได้แบบไม่ลืมไปตลอดชีวิตเลย แต่ก่อนที่จะไปเรียน ห้า เทคนิคนี้นะคะ นักเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะว่าทำไมเวลานักเรียนท่องคำศัพท์แบบเป็นคำๆแล้วเนี่ยสมองของเรามักจะลืมนะคะ พี่แอนเชื่อว่าทุกคนเคยมีสมุดจดศัพท์ของตัวเองกันใช่ไหมคะ โอ้โห จดคำศัพท์ไว้เยอะแยะมากมาย ไฮไลท์ไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ แต่พอถึงเวลาจะต้องเอาไปใช้จริงๆกลับนึกคำศัพท์นั้นไม่ออก มันเป็นเพราะว่าอะไร มันเป็นเพราะว่าสมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้จำคำศัพท์แบบนั้นค่ะ หรือเรียกว่าการท่องจำแบบนั้นมันขัดแย้งกับระบบการทำงานของสมองนั่นเอง นักเรียนลองเปรียบเทียบง่ายๆว่าสมองเราก็เหมือนกับโกดังขนาดใหญ่นะคะที่มีของอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สังเกตไหมคะว่าในโกดังสิ่งที่สำคัญมักจะเป็นสิ่งที่ถูกวางไว้ให้เราเห็นอยู่เสมอ หรือว่าเข้าถึงได้ง่ายเสมอ ส่วนอะไรก็ตามที่มันไม่สำคัญเนาะก็มักจะถูกโละออกจากโกดัง หรือไม่ก็ถูกเก็บไว้ในจุดที่เราไม่มีทางหาเจอเลยจริงไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสมองของนักเรียนรู้สึกว่าคำศัพท์ที่นักเรียนกำลังท่องอยู่นั้น มันไม่เป็นระบบมันจำยาก มันไม่ได้สำคัญเลย สมองก็จะเลือกที่จะลบความจำนั้นทิ้ง เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่ของสมองนั่นเอง เอ๊ะ แล้วเราจะท่องจำคำศัพท์ยังไงดีนะ ให้สมองเนี่ยต้องจดจำให้ได้ว่าคำศัพท์นี้สำคัญมากๆเลยนะ ทำไมถึงไม่ควรท่องคำศัพท์แบบแยกเป็นคำๆทีละตัวคะ เพราะว่าคำพวกนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะคะ สมองก็เลยไม่รู้ว่าจะจัดเก็บยังไงเนาะ พอเวลาผ่านไปก็ลืมหมดเลย หลายคนจำจากการอ่านอย่างเดียวแต่ไม่เคยฝึกพูดออกมา ไม่เคยฝึกเขียนออกมาเลยจริงไหมคะ สมองก็จะมองว่า อ้าว ข้อมูลตรงเนี้ยน่าจะเป็นข้อมูลที่ไม่สำคัญเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ มันก็จะถูกลบออกไปจากสมองนั่นเอง หรือการจำคำศัพท์แบบไม่มีบริบทจำคำศัพท์เดี่ยวๆ ไม่ได้จำจากประโยคหรือจำจากเรื่องราวนะคะ พอถึงเวลาจะใช้จริงน้องก็กลับไม่มั่นใจนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคำศัพท์เนี้ยมันต้องเอาไปใช้ในบริบทแบบไหนกันแน่ เพราะว่าคำศัพท์บางคำในภาษาอังกฤษนะคะเวลาแปลออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ยจะบอกว่าความหมายมันไม่ลึกซึ้งมากพอนะคะ บางคำความหมายติดลบด้วยซ้ำแต่พอแปลออกมามันกลับกลายเป็นความหมายบวกซะงั้น งั้นเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีวิธีไหนบ้างเนาะที่จะช่วยให้สมองของเรานั้นจดจำคำศัพท์ได้ เอาแบบยังไม่ต้องลง ห้า เทคนิคนี้นะคะ พี่แอนขอพูดถึงทฤษฎี memory encoding กันก่อน นั่นก็คือสมองของเรานะคะจะจดจำได้ดีมากกว่าจากสิ่งที่มันมีความหมายต่อตัวเราจริงๆ และมันเชื่อมโยงกับประสบการณ์ตรงของเราเอง อย่างแรกเลยก็คือลองท่องศัพท์ให้มันเชื่อมโยงกับอารมณ์ของเรานะคะ เขาจะเรียกมันว่า emotion based learning ลองนึกถึงเพลงที่เราฟังสมัยเด็กๆค่ะ อ่า เพลงเหล่านั้นเนี่ย บางเพลงทำไมเราถึงจำเนื้อร้องได้แม่นเลย ทั้งๆที่ฟังตั้งแต่เด็กแล้วนะ ไม่ได้ร้องเพลงนั้นเลย แต่พอเพลงมันเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เอ๊ะทำไมเราถึงร้องตามได้ เพราะว่าเพลงเหล่านั้นมันเชื่อมโยงกับ emotion ของเรา หรือว่าเชื่อมโยงกับความรู้สึกของเรานั่นเอง เห็นไหมคะ ฉะนั้นเวลาท่องศัพท์พยายามเอามันมาลิงก์มาเชื่อมโยงกับความรู้สึกของเรา ตัวอย่างเช่นเวลาพี่แอนสอนคำศัพท์ในคลาส พี่แอนสอนคำว่า delicious ละกันที่แปลว่าอร่อย พี่แอนก็จะบอกนักเรียนเลยว่าอ่ะให้ทุกคนลองนึกถึงภาพอาหารที่เรากินแล้วมันอร่อยที่สุดในชีวิตของเรา แล้วให้พูดคำว่า delicious ออกมา หรือพูดชื่ออาหารแล้วก็ตามด้วยคำว่า delicious มันก็จะช่วยให้นักเรียนของครูพี่แอนเนี่ยจำได้มากขึ้นเพราะอะไรคะ เพราะเขาเอาคำศัพท์นั้นเนี่ยไปเชื่อมโยงกับอารมณ์ความรู้สึกของเขาจริง ๆ อย่างที่สองเลยก็คือการสร้างภาพในหัวเวลาท่องศัพท์ หรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า visualization นักเรียนเชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วสมองจดจำภาพได้ดีกว่าตัวอักษรถึง หกหมื่นเท่า สังเกตไหมคะเวลาที่เราอ่านหนังสือเนาะตัวอักษรเยอะมากเลย แต่ในหน้าหน้านั้นจะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งเรามักจะจำภาพได้ดีกว่า ดังนั้นแล้วเวลานักเรียนท่องศัพท์นักเรียนพยายามนึกภาพในหัวด้วยนะคะว่าคำศัพท์เนี้ยมีภาพลักษณ์เป็นยังไง ตรงกับประสบการณ์ไหนของเราไหมยกตัวอย่างเช่นนักเรียนกำลังท่องศัพท์คำว่า exhausted ที่แปลว่าเหนื่อย ให้นักเรียนนึกภาพของตัวเองตอนเหนื่อยมากๆ visualize นะคะก็คือนึกภาพตัวเองตอนเหนื่อยแล้วก็พูดออกมาเลยว่า exhausted มันจะช่วยให้นักเรียนจำศัพท์ได้มากขึ้นละต่อไปก็คือการใช้ประสาทสัมผัสหลายช่องทางค่ะ หรือภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า multi-sensory learning นะหรือว่าการเรียนรู้ที่มีทั้งการฟังนะการพูดการเขียนการอ่าน ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเรียนคำศัพท์ใหม่ๆขึ้นมา พยายามเขียนมันลงไปด้วย จดมันลงไป ออกเสียงมันออกมา เอาคำศัพท์นั้นมาลองแต่งประโยคด้วยคำศัพท์นี้ถ้าฉันจะแต่งประโยคตามประสบการณ์ตรงของฉัน ประโยคมันจะออกมาเป็นแบบไหนยกตัวอย่างเช่น วันนี้ท่องศัพท์คำว่า confident ที่แปลว่ามั่นใจ เราอาจจะแต่งประโยคไปก็ได้ว่า I am confident ฉันรู้สึกมั่นใจ เห็นไหมคะ เอามาเชื่อมโยงกับตัวเรานะ หรือว่ามีเพื่อนของเราคนนึงเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลย เราอาจจะบอกว่าสมศรี is not confident สมศรีเนี่ยไม่มั่นใจ มันก็จะช่วยให้คำศัพท์นั้นน่ะมัน relate กับประสบการณ์ตรงของเรา แล้วเราก็ได้ฝึกเขียนออกมาจริงๆ ฝึกพูดออกมาจริงๆ ฝึกอ่านจริงๆ สรุปก็คือถ้านักเรียนอยากท่องศัพท์แล้วจำได้จริงๆนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คืออย่าจำเป็นคำๆ แต่พยายามเอาคำศัพท์นั้นมาเชื่อมโยงกับประสบการณ์ตรงของเรา มาเชื่อมโยงกับความรู้สึกของเรา เขียนมันบ่อยๆ อ่านมันออกมา อ่านออกเสียงจะดีที่สุดค่ะ ฟังมันให้บ่อยๆ พูดมันออกมาให้บ่อยๆ นึกภาพจินตนาการเยอะๆว่าคำศัพท์นี้มันเชื่อมโยงอะไรกับสถานการณ์ตอนไหนของชีวิตเราบ้าง จะช่วยให้เราจำศัพท์นั้นได้ดีขึ้นหลายเท่าเลยค่ะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดถึง ห้า เทคนิคกันแล้วนะคะ ในการท่องศัพท์ทำยังไงให้ท่องได้แล้วไม่ลืมไปตลอดชีวิตเลยค่ะ พูดถึงเทคนิคที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ เทคนิคแรกก็คือการเชื่อมโยงภาพกับคำศัพท์ที่เราเรียนรู้ค่ะ เคยสงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมเราถึงจำใบหน้าของเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วได้นะ แต่จำชื่อเขาไม่ได้เนาะ นี่ไงคะ เป็นตัวพิสูจน์แล้วเห็นไหมว่าสมองของเราจำภาพได้ดีกว่าการจำข้อความหรือบางทีนักเรียนเคยไหมคะที่แบบจำชื่อแบรนด์ไม่ได้ แต่ว่านึกโลโก้ออก อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างเช่นมันมีแบรนด์เสื้อผ้ายี่ห้อหนึ่งที่คุณพ่อของครูพี่แอนเนี่ยชอบใส่มากๆเลยนะคะ เชื่อไหมคะว่าเราจะชอบเรียกแบรนด์นั้นว่าจระเข้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นตัวจระเข้ คือเราจำภาพจระเข้ได้ แต่เราจะจำชื่อไม่ได้ค่ะว่าแบรนด์นี้ชื่อแบรนด์อะไร ต้องใช้เวลานึกนานมาก หรือบางทีต้องไป search เลยนะว่า เอ๊ะ ไอแบรนด์จระเข้คือแบรนด์อะไร สรุปชื่อแบรนด์มันคือ Lacoste นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในการพิสูจน์แล้วเห็นไหมคะว่าสมองของเราจำภาพได้ดีกว่าการจำชื่อหรือข้อความด้วยซ้ำเพราะอย่างที่ครูพี่แอนบอกไปว่าสมองจะจำภาพได้ดีกว่าการจำข้อความถึง หกหมื่น เท่า นั่นแปลว่าถ้านักเรียนเลือกที่จะจำคำศัพท์จากภาพมากกว่าการจำจากข้อความ นักเรียนจะสามารถประหยัดเวลาไปได้มากขึ้นกว่าเดิมอีก หกหมื่น เท่า และมีผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง หกหมื่น เท่าเลยทีเดียวค่ะ ตัวอย่างเช่นสมมติคำว่า giraffe อย่างเงี้ย เวลานักเรียนเรียนคำศัพท์นี้ นักเรียนลองปิดตาแล้วจินตนาการภาพเป็นเราเห็นยีราฟอยู่ตัวนึงนะคะ ตัวสูงสูงคอยาวๆมากๆเลยนะคะกำลังกินใบไม้อยู่แล้วก็ใส่คำศัพท์เข้าไปว่าแบบนี้เรียกว่า giraffe มันก็จะช่วยให้เราจำได้ เพราะว่าเรามีภาพในหัว ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นสมมติว่าวันนี้เราเรียนคำศัพท์ใหม่ คำศัพท์นั้นคือคำว่า crocodile ที่แปลว่าจระเข้ แทนที่เราจะไปจำว่า crocodile แปลว่าจระเข้นะ ให้เปลี่ยนใหม่ค่ะ ต่อจากนี้เวลานักเรียนเรียนคำศัพท์คำว่า crocodile นักเรียนนึกภาพนะคะ ในหัวมีภาพจระเข้อยู่ตัวหนึ่งนะคะกำลังว่ายน้ำอยู่ หรืออาจจะเป็นภาพจระเข้ในหัวกำลังนอนอาบแดดอยู่ก็ได้นะคะ นอนกลิ้งอาบแดดยิ้ม แล้วก็ให้จินตนาการภาพนั้นแล้วพูดกับตัวเองออกมาเลยออกเสียงมาเลยว่า crocodile มันจะช่วยให้นักเรียนจำได้ดีกว่าการที่นักเรียนท่องว่า crocodile แปลว่าจระเข้นะ นักเรียนลองนำเทคนิคนี้ไปใช้แล้วกลับมารีวิวก็ได้ค่ะว่ามันเห็นผลดีขึ้นกว่าการท่องจำจากคำแปลหรือเปล่า หรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะนักเรียนกำลังเรียนรู้คำศัพท์คำว่า umbrella ที่แปลว่าร่ม แทนที่เราจะไปจำด้วยวิธีเดิมๆว่า umbrella แปลว่าร่มนะ ต่อจากนี้นักเรียนลองนึกจินตนาการภาพว่าฉันกำลังถือร่มอยู่คันหนึ่ง ฝนกำลังตกอย่างหนักเลยนะ ร่มของฉันเนี่ยเป็นสีดำเป็น black umbrella อ่าฉันถือ umbrella อยู่นะ แต่ฉันกำลังเดินอยู่ท่ามกลางสายฝน เห็นไหมคะว่าพอเราเห็นภาพชัดเจนอ่ะจะมีคำศัพท์อยู่ในหัวเลยค่ะ แล้วเราก็จะเห็นภาพอยู่ในหัวเลย สิ่งเนี้ยจะยิ่งทำให้เราจำศัพท์นั้นได้แม่นขึ้น และจำได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วย วิธีการฝึกแบบง่ายๆที่ครูพี่แอนชอบใช้เลยอันนี้คือใช้ส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือพิมพ์คำศัพท์นั้นลงไปในช่อง search นะคะ แล้วก็กดไปที่ image อ่าแล้วมันก็จะขึ้นภาพมาเลยว่าคำศัพท์เนี้ยแสดงให้เห็นถึงภาพแบบไหนนะคะครูพี่แอนก็จะจำจากภาพเลยว่าอ่าศัพท์เนี้ยคือภาพแบบนี้นะ หรือครูพี่แอนมีหนังสือเก่งศัพท์จากภาพด้วยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้คำศัพท์จากภาพได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการแปลเลยค่ะ ก็ฝากเล่มนี้ไว้ในใจเดี๋ยวใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ วิธีที่สองนะคะ เราอาจจะลองวาดภาพประกอบด้วยตัวเองก็ได้ รู้ไหมคะว่าจริงๆการเขียนเนี่ยมันช่วยให้เราจำได้ดีกว่าการอ่านอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติเราเรียนรู้คำศัพท์ใหม่เราลองวาดภาพสิ่งนั้นออกมาด้วยก็ได้ ที่สามก็คือการหา flashcard มาฝึกท่องศัพท์ นักเรียนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเด็กอนุบาลหรือเด็กเล็กๆเนี่ยเขามักจะเรียนรู้คำศัพท์จาก flashcard มันช่วยให้เด็กเห็นภาพจริงๆว่าคำศัพท์นั้นน่ะมันคืออะไรภาพลักษณ์มันเป็นแบบไหน เราไม่ต้องท่องจำจากคำแปลแต่เราจำจากภาพเลยจริงๆ อย่างที่บอกไปนะคะเทคนิคนี้เนี่ยอ้างอิงมาจากทฤษฎีที่ชื่อว่า memory encoding ซึ่งทฤษฎีนี้เขาก็ยืนยันมาแล้วนะคะว่าสมองของเราจะจำในสิ่งที่มันมีความหมายที่เราสามารถที่จะตีความออกมาได้ แล้วก็จะจำจากสิ่งที่มันเป็นภาพได้ดีกว่าข้อความนั่นเองเอาละค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเทคนิคที่สองแล้วนะคะ เทคนิคที่สองคือการจำศัพท์จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆยกตัวอย่างเช่น สมมตินะคะนักเรียนเรียนคำศัพท์คำว่า delicious ที่แปลว่าอร่อย แทนที่นักเรียนจะจำว่า delicious แปลว่าอร่อย ต่อจากนี้ครูพี่แอนอยากให้นักเรียนนึกถึงสถานการณ์ขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย ตอนนั้นฉันกินอาหารชนิดหนึ่งที่มันอร่อยมากๆเลย มัน delicious มากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นการลิงก์คำศัพท์ไปกับสถานการณ์ที่นักเรียนกำลังจินตนาการขึ้นมาจริงๆ หรือสมมตินักเรียนเรียนคำศัพท์คำว่า crowded ที่แปลว่าคนแน่น แทนที่นักเรียนจะไปจำว่า crowded แปลว่าหนาแน่นนะ แปลว่าคนเยอะนะ นักเรียนลองนึกถึงภาพตอนที่นักเรียนขึ้นรถ บี ที เอส ตอน เจ็ดโมงเช้าที่คนจะแน่นๆ คนจะเยอะๆเลยค่ะ แบบนั้นเขาเรียกว่า crowded และแทนที่นักเรียนจะจำแบบนั้นอย่างเดียวเนี่ย หลังจากนี้เวลานักเรียนไปเจอสถานการณ์ที่คนมันแน่นหรือคนมันเยอะ นักเรียนก็ลองพูดกับตัวเองว่า it is so crowded today it is crowded today เนี่ยเห็นปะก็เป็นการที่เราได้เอาศัพท์เหล่านั้นมาฝึกใช้จริงๆในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของเราด้วยค่ะ สมองของเราเนี่ยจะมีระบบการเรียนรู้ที่ชื่อว่า contextual learning ก็คือการเรียนรู้ผ่านบริบทนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เวลานักเรียนรู้สึกหิวเนาะ นักเรียนก็ไม่ได้จำว่าคำนี้ต้องเรียกว่าหิวนะ แต่มันออกมาจากความรู้สึกของนักเรียนจริงๆ หรือว่าบางทีนักเรียนเห็นคุณพ่อคุณแม่สมัยเด็กๆเงี้ย เราเห็นพ่อแม่ โอ๊ยกำลังกินข้าวอย่างเร่งรีบเลย กินแบบเร่งรีบ กินแบบหิวโหยมากๆ แล้วพ่อแม่พูดออกมาว่าโอ๊ยหิวมากเลย นักเรียนก็จำได้ทันทีเลยจริงไหมคะว่าอ๋อคำว่าหิวเนี่ยใช้กับสถานการณ์ใช้กับบริบทแบบนี้นะ มันทำให้เราจำคำศัพท์นั้นได้จากสถานการณ์ ไม่ได้จำคำศัพท์นั้นได้จากคำแปลค่ะ นี่คือสาเหตุที่ทำไมบางคนเนี่ยดูหนังแล้วสามารถฝึกเรียนรู้คำศัพท์จากหนังได้ เพราะว่าเขาดูแล้วเขารู้จักที่จะสังเกตนะคะ ก็คือเห็นตัวละครพูดแบบนี้ในอารมณ์สถานการณ์ตอนนี้ แสดงว่าคำนี้ใช้กับสถานการณ์แบบนี้ ไม่ใช่ว่าคำนี้แปลว่าอะไรนะคะ แต่คำนี้ใช้กับสถานการณ์แบบนี้ ใช้กับบริบทแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น ทำไมอยู่ๆเราถึงสามารถที่จะพูดคำว่า oh my gosh ได้ เวลาที่เรารู้สึกตกใจ เราไม่รู้ด้วยซ้ำจริงไหมคะว่า oh my gosh แปลว่าอะไร ถูกปะ คือเรามานั่งแปลว่า oh my gosh แปลว่าพระเจ้า มันไม่ใช่อ่ะแต่ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราสามารถใช้มันได้โดยอัตโนมัติเวลาที่เรารู้สึกตกใจ เพราะว่าเราเห็นจากหนัง เราเห็นจากคนอื่นที่เขาใช้เวลาเขาตกใจแล้วเขาพูดว่า oh my gosh แล้วเราจำมาว่า อ๋อ oh my gosh ใช้กับสถานการณ์แบบนี้ สีหน้าแบบนี้ อารมณ์แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เลยสามารถใช้ oh my gosh ออกมาได้โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ได้เข้าใจคำแปลของมันเลยด้วยซ้ำจริงไหมคะ ดังนั้นต่อจากนี้นักเรียนก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ ก็คือเวลาดูหนังพยายามสังเกตว่าตัวละครพูดคำศัพท์นี้ออกมาออกเสียงแบบนี้ในบริบทแบบนี้ในอารมณ์แบบนี้เราให้ฝึกพูดตามได้เลยค่ะ มันจะทำให้เราเข้าใจจริงๆว่าคำศัพท์นั้นใช้ในบริบทและอารมณ์แบบไหน หรือบางทีนะคะ เราอยู่ในสถานการณ์ที่เฮ้ยเรารู้สึกร้อนมากๆ แทนที่นักเรียนจะนึกถึงแต่ภาษาไทยว่าฉันร้อนฉันร้อนฉันร้อน ลองพูดออกมาว่า it's hot it's hot ต่อจากนี้เวลานักเรียนรู้สึกร้อนเนี่ยนักเรียนจะสามารถพูดคำว่า it's hot ออกมาได้เลยโดยอัตโนมัติ โดยที่นักเรียนไม่ต้องแปลในหัวก่อนเลยค่ะว่า it's hot แปลว่ามันร้อนนะแต่นักเรียนพูดคำว่า it's hot ออกมาจากความรู้สึกของนักเรียนเองว่าตอนนี้นักเรียนรู้สึกว่ามันร้อน เทคนิคที่สามค่ะก็คือให้จำคำที่เชื่อมโยงกัน ยกตัวอย่างเช่นคำที่เขียนเหมือนกันแต่มีความหมายไม่เหมือนกัน หรือคำที่เขียนคล้ายกันสาเหตุหลักที่เราลืมศัพท์บ่อยๆนะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยจำศัพท์แบบไม่มีการเชื่อมโยงอะไรเลยค่ะนักเรียนนะเราจำแบบสเปะสปะไม่รู้จักเชื่อมโยงคำศัพท์ที่มันคล้ายกันหรือใกล้เคียงกันเลย เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้สมองของเรานั้นจำคำศัพท์ได้ดียิ่งขึ้นก็คือเราต้องรู้จักเทคนิคการเชื่อมโยงคำศัพท์ ยกตัวอย่างง่ายๆเวลาพี่แอนสอนภาษาอังกฤษนะคะสมมติพี่แอนสอนคำว่า erase ที่แปลว่าลบพี่แอนก็จะสอนต่อเลยว่าแล้วคำว่า eraser ก็เลยแปลว่าผู้ลบหรือแปลว่ายางลบ ส่วนคำว่า erasure ก็แปลว่าการลบนั่นเองเห็นไหมคะพอเราจำคำศัพท์ที่มันมีความเชื่อมโยงกันนะคะมัน connect the dot กันเนี่ยปุ๊บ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  มันจะยิ่งทำให้สมองเราเอาง่ายๆก็คือเหมือนมีหลักในการยึดว่าอ๋อคำศัพท์นี้มีเสายึดและอันนี้แปลว่าอย่างนี้นะส่วนถ้าเปลี่ยนนิดเดียวมันจะแปลว่าอย่างนี้ส่วนถ้าเปลี่ยนอีกนิดนึงจะแปลว่าอย่างนี้นักเรียนนึกออกไหมการจำแบบนี้มันทำให้เราจำแบบมีเทคนิคจำแบบไม่สเปะสปะเหมือนเวลาเราจัดเรียงของอะค่ะถ้าสมมติว่านักเรียนเอาของวางสเปะสปะมั่วกันไปหมดจะหาแต่ละทีเนี่ยหาไม่เจอเลยจริงไหมคะเพราะว่าของมันเละเทะไปหมดเลยแต่ถ้านักเรียนรู้จักจัดของให้มันเป็นระเบียบก็เหมือนการจัดระบบสมองการจัดระบบข้อมูลให้มันมีความเป็นระเบียบหาได้ง่ายอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันมันก็จะยิ่งทำให้เวลาจะใช้คำศัพท์นั้นแต่ละทีนึงนักเรียนจะนึกออกได้ไวนักเรียนจะจำได้แม่นนักเรียนจะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเหมือนกับที่เวลาเราจะดึงคำศัพท์มาใช้แต่ละทีเรารู้ว่าคำศัพท์นี้มันอยู่มันจะดึงออกมาใช้ได้ทันทีเลยเพราะว่าเราจัดข้อมูลแบบเป็นระบบระเบียบนั่นเองซึ่งนักเรียนสามารถเลือกจำได้หลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นแบบที่หนึ่งที่ครูพี่แอนแนะนำไปแล้วก็คือการจำคำศัพท์จาก suffix เนาะยกตัวอย่างเช่นคำว่า complete เป็น verb แปลว่าทำให้สมบูรณ์ถ้า completely เป็น adverb จะแปลว่าอย่างสมบูรณ์แบบ completion การทำเสร็จเห็นไหมคะเรา grouping คำศัพท์แบบนี้ปุ๊บมันจะช่วยให้เราเหมือนจำคำศัพท์ได้เยอะขึ้นแต่ใช้ความพยายามในการจำน้อยลงหรือการ grouping คำศัพท์แบบ synonym ก็ได้นะคะอ่ะสังเกตไหมคนเก่งๆทำไมเขาชอบท่องศัพท์กันแบบเป็นหมวดหมู่คำเหมือนหรือคำตรงกันข้ามเนาะเพราะมันก็คือการจัดหมวดหมู่การท่องศัพท์นั่นเองอ่ะยกตัวอย่างนะคะเช่นเรารู้จักคำว่า generous ที่มันแปลว่าใจดีใจกว้างเนาะเราอาจจะหา synonym เพิ่มเลยค่ะว่าเอ๊ะแล้วนอกจากคำว่า generous สามารถใช้คำว่าอะไรได้อีก kind giving open handed พอเราจำศัพท์เป็น grouping แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเออมันทำให้เราใช้ความพยายามในการท่องจำน้อยลงได้คำศัพท์ที่มากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเวลาท่องศัพท์อะค่ะคือพยายามอย่าปล่อยให้คำศัพท์มันลอยโดดๆสเปะสปะพยายามจับสิ่งที่มันสเปะสปะอยู่ในหัวเรามา grouping ให้มันเป็นหมวดหมู่ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นคำเหมือนคำที่ออกเสียงเหมือนกันคำตรงกันข้ามกันหรือแม้กระทั่งคำที่มันมี suffix ที่ต่างกันหรือแม้กระทั่งหมวดหมู่คำตาม part of speech นี่เป็น verb noun adjective เหล่านี้การจัดหมวดหมู่ให้กับการท่องศัพท์ก็ช่วยให้เราจำศัพท์ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ลืมด้วยค่ะต่อไปค่ะเทคนิคที่ สี่ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่ครูพี่แอนเองแนะนำให้นักเรียนใช้ตลอดและฝึกทำตลอดเลยค่ะก็คือเรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆให้ฝึกพูดฝึกใช้ฝึกเขียนฝึกแต่งประโยคทันทีจำไว้ให้ดีนะคะอะไรก็ตามที่เรียนรู้แล้วไม่ได้ใช้สมองจะมองว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วอะไรก็ตามที่คุณไม่ค่อยได้ใช้สมองก็จะมองว่าเอ้ยมันไม่สำคัญนี่มันเปลืองพื้นที่สมองนี่นาเพราะฉะนั้นลบมันออกไปดีกว่าเปลืองพื้นที่สมองพื้นที่สมองมีจำกัดจริงไหมคะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้สมองลืมอะไรจงทำให้สมองเข้าใจว่าสิ่งนั้นคือสิ่งสำคัญห้ามลืมเด็ดขาดเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถใช้ศัพท์นั้นได้บ่อยๆเอามาใช้กับชีวิตประจำวันเลยค่ะเอามาใช้กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นรอบตัวเราเลยค่ะเอามันมาใช้ให้บ่อยที่สุดซึ่งเทคนิคนี้เราเรียกมันว่า active recall หรือว่าการดึงกลับมาใช้แบบ active ก็คือได้ฝึกพูดฝึกเขียนฝึกใช้เองจริงๆครูพี่แอนยกตัวอย่างง่ายๆนะคะเช่นวันนี้เราเรียนคำศัพท์ใหม่คำว่า exhausted ที่แปลว่าโอ้เหนื่อยล้ามากๆเลยต้องอย่าจำแค่ความหมายจริงไหมนักเรียนเราต้องนึกถึงภาพด้วยว่าเวลาเราเรียนคำศัพท์นี้ exhausted เราต้องนึกถึงภาพตัวเองตอนกำลังแบบ Oh, I'm so exhausted แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้สึกเหนื่อยมากๆ เปลี่ยนดัดนิสัยตัวเองค่ะ อย่าพูดภาษาไทย อย่าพูดว่าฉันเหนื่อยมากเลย แต่ให้เอาคำศัพท์ที่เพิ่งเรียนไปนั้นนะคะมาใช้เลยก็คือ I'm exhausted ฉันรู้สึกเหนื่อยมากๆ หรือแม้กระทั่งเวลานักเรียนเรียนคำศัพท์ใหม่ๆใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์จริงตอนนั้นที่จะใช้คำศัพท์นั้นได้ แต่ให้นักเรียนจินตนาการภาพตัวเองขึ้นมาเลยว่าตัวฉันน่ะกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้คำศัพท์นั้น ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนเรียนคำว่า interested แปลว่ารู้สึกสนใจใช่ไหมคะนักเรียนนึกถึงภาพตัวเองเลยว่านักเรียนกำลังสนใจอะไรบางอย่างอยู่กำลังสนใจหนังเรื่องนี้ I'm interested in that movie จะให้จำได้ง่ายขึ้น เอาให้มันเป็น movie ที่เรา interested จริงๆเลย ยกตัวอย่างเช่นพี่แอนชอบหนังเรื่อง Mean Girls มากๆเลย พี่แอนอาจจะบอกว่า I'm interested in Mean Girls อ่าฉันรู้สึกสนใจหนังเรื่อง Mean Girls มากๆ สังเกตไหมคะว่าเราเริ่มเอาหลายๆเทคนิคเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในทฤษฎีนี้แล้วเนาะ เอาสิ่งที่มันเป็นสถานการณ์จริง ตรงกับประสบการณ์จริงนะคะมาใช้ พยายามจินตนาการสถานการณ์ให้เราได้นึกถึงคำศัพท์นั้นจริงๆ ให้เราได้ฝึกใช้คำศัพท์นั้นจริงๆ หรือนักเรียนจะลองพยายาม describe อธิบายกิจกรรมที่ตัวเองกำลังทำอยู่หรือความคิดของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อฝึกใช้คำศัพท์ที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ไปก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราตื่นมาตอนเช้าแทนที่เราจะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปแปรงฟันนะ ลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ I will brush my teeth. I will wash my face. I will get dressed. I will have breakfast. พยายาม describe กิจกรรมของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษเรื่อยๆ ให้สมองของเราคุ้นเคยกับคำศัพท์ใหม่ๆตลอดเวลา สมองเราเนี่ยมันจะทำงานโดยอัตโนมัติค่ะว่าคำศัพท์ที่เราเรียนรู้ไปเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าสมองต้องใช้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นสมองจะเลือกที่จะไม่ลืมคำศัพท์นั้นๆนั่นเองค่ะ และเทคนิคที่ ห้า เป็นเทคนิคสุดท้ายแล้วที่ครูพี่แอนย้ำเลยว่ามันสำคัญมากๆ และขอให้ทุกคนทำจริงๆ นั่นก็คือ spaced repetition repetition แปลว่าการทำซ้ำๆซ้ำๆและซ้ำๆค่ะ สาเหตุที่เราลืมศัพท์ที่เราเรียนเพราะอะไรคะท่องแค่ครั้งเดียวเนาะจำได้แป๊บเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ลืมไปเลยไม่ได้ใช้บ่อยๆจินตนาการได้ง่ายนะคะทำไมเราถึงจำเบอร์โทรศัพท์ ของคนที่เราโทรหาบ่อยๆได้ล่ะทำไมเราถึงจำเลขบัตรประชาชนของตัวเองได้ทำไมเราถึงจำข้อมูลตัวเลขอะไรบางอย่างที่มันยาวๆได้อะทำไมเราถึงจำที่อยู่ของตัวเองได้อะทั้งที่มันยาวมากเลยนะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเรา repeat มันบ่อย เราใช้มันบ่อย ถูกปะสมองก็จะจำว่าไอ้ข้อมูลนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ฉะนั้นฉันจะไม่ลืมมัน นี่คือที่มาว่าทำไมครูพี่แอนถึงแนะนำเทคนิค spaced repetition นั่นเอง spaced repetition คือการทบทวนเป็นระยะเวลาห่างๆ ไม่ใช่ว่าต้องทบทวนทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นจริงไหมคะ พูดถึงชื่อที่อยู่ของเราอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้พูดชื่อที่อยู่ของเราทุกวันจริงป่ะ เราก็จะใช้เฉพาะเวลาที่เราต้องกรอกฟอร์มอะไรบางอย่าง แต่เราใช้มัน บ่อยๆ อาจจะอาทิตย์ละครั้ง เดือนละครั้ง หรือบางที สาม เดือนครั้งก็ได้ แต่มันเกิดขึ้นซ้ำๆ ถูกไหมคะ เราก็เลยไม่ลืมที่อยู่ของตัวเองนั่นเองไง เช่นเดียวกันค่ะ เอามาประยุกต์ใช้กับเทคนิคการท่องจำคำศัพท์ นักเรียนก็ควรที่จะมีระยะเวลาในการท่อง อาจจะเริ่มจากการที่ว่าเราท่องวันแรกก่อนเราท่องได้แล้ว เราจินตนาการภาพแล้วเราเอาเทคนิคที่ครูพี่แอนสอนทั้งหมดมาใช้แล้ว ผ่านไปสัก สาม วันกลับมาทบทวนคำศัพท์นั้นอีก ผ่านไปสัก เจ็ด วันกลับมาทบทวนคำศัพท์นั้นอีก ผ่านไปสัก สิบสี่ วันกลับมาทบทวนคำศัพท์นั้นอีก คืออย่าปล่อยให้มันหายไปนะคะ เราต้อง repeat มัน แต่ repeat แบบ spaced repetition คือมีระยะห่างให้กับการ repeat ให้กับการทบทวนนั้นด้วย เสมือนกับการรดน้ำต้นไม้ค่ะ นักเรียนนั่งรดน้ำต้นไม้ทั้งวันเลย ต้นไม้ตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้ระยะเวลาที่เหมาะสมในการที่จะรดน้ำต้นไม้ต้นนั้นด้วย มันถึงจะเติบโตออกมาสวยงามนะ เช่นเดียวกันเนาะ เวลาจะท่องจำอะไรบางอย่าง ก็ต้องมีระยะเวลาให้กับเขา มีการแบ่งเวลาด้วยว่าฉันจะกลับมาทบทวนเมื่อไหร่ ฉันจะกลับมาทบทวนเมื่อไหร่ เรียกว่า spaced repetition นั่นเอง จริงๆพี่แอนมีแจกหนังสือสมุดจดศัพท์เล่มนี้ด้วยนะคะ สังเกตว่าในสมุดเล่มนี้เนี่ยจะมีการเขียนครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม นี่แหละค่ะ คือการเรียนรู้แบบ spaced repetition ก็คือทวนครั้งที่ หนึ่ง ติ๊กถูก ทวนครั้งที่ สอง อ่ะอาจจะเว้นไปสัก สาม วันกลับมาติ๊กถูก ทวนครั้งที่ สาม อาจจะเว้นไปสัก เจ็ด วันค่อยกลับมาติ๊กถูก การท่องจำแบบนี้นะคะ จะช่วยให้สมองของเราจำไปได้ตลอดชีวิต เพราะว่าเราใช้มันซ้ำๆทวนมันบ่อยๆ แบบมีระยะห่างให้กับมันนั่นเอง ใครอยากได้สมุดโน้ตอันนี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าสมุดจดศัพท์ส่งให้น้องแอดมินนะคะ ทางไลน์ได้เลยค่ะ ครูพี่แอนเชื่อว่าถ้าใครมีสมุดจดศัพท์เล่มนี้นะคะ เราจะสามารถเอาไปใช้ในการทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้ใหม่ๆในแต่ละวันได้แน่นอนค่ะเอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้ง ห้า เทคนิคนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนแล้วสำคัญมากๆค่ะ ครูพี่แอนแนะนำเทคนิคไปเนี่ยสุดท้ายถ้าเราไม่ใช้เราไม่เอาไปปฏิบัติตามมันก็ไม่มีประโยชน์จริงไหมคะ ดังนั้นอยากให้ทุกคนลองนำไปใช้แล้วกลับมารีวิวกันสักนิดนึงเนาะว่าใช้เทคนิคไหนแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับตัวเรามากที่สุด หรือว่าใช้เทคนิคไหนแล้วเรารู้สึกว่ามันเห็นผลมากที่สุด มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็สามารถมารีวิวกันที่คอมเมนต์ได้นะคะ หรือใครเคยใช้เทคนิคไหนแล้ว รู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆ อยากแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ลองบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ได้นะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และการแบ่งปันค่ะ ใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถพิมพ์บอกครูพี่แอนที่คอมเมนต์ในรายการ Oh My Word ไว้ได้เลยนะคะ รับรองว่าทุกข้อความของนักเรียนจะมีประโยชน์กับรายการของเรามากๆค่ะ